สวัสดีค่ะ พบกันใน อี พี สอง นะคะ วันนี้นาจะมาเล่าให้ฟังว่าคอลลาเจนที่เราได้ยินตามท้องตลาดมีเยอะแยะมากมายเนี่ย มันแตกต่างกันอย่างไรนะคะ คอลลาเจนก็ประกอบด้วยมากมายหลายชนิดเลยนะคะ ทีนี้คอลลาเจนก็จะมี คอลลาเจนเปปไทด์เปปไทด์คือโปรตีนชนิดหนึ่งที่ที่ที่ประกอบด้วยกรดอะมิโนนะคะ คอลลาเจนไตรเปปไทด์นะคะ ไตรเปปไทด์ก็คือประกอบด้วยกรดอะมิโนที่ถูกย่อยมาจนเล็กที่สุด คอลลาเจนเปปไทด์เนี่ยจะมีโมเลกุลเล็ก ถึง สามแสน ดาตันก็คือเขาเรียกว่าโมเลกุลใหญ่เนาะใหญ่มากๆ ซึ่งมันไม่สามารถร่างกายไม่สามารถดูดซึมได้ หรือดูดซึมได้น้อยนะคะ คอลลาเจนไตรเปปไทด์ก็จะย่อยลงมาเหลือ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน ดาตันนะคะ จะมีโมเลกุลสามชนิดนะคะ มันจะทำให้ ดูดซึมง่ายขึ้นนะคะ ร่างกายสามารถนำไปใช้ได้ง่ายขึ้น และอีกตัวหนึ่งก็คือคอลลาเจนไตรไดเปปไทด์นะคะ คอลลาเจนเปปไทด์ไตรเปปไทด์แล้วก็ไดเปปไทด์นะคะ อาวียองซ์ของเราคือคอลลาเจนไดเปปไทด์ซึ่งเราย่อยโมเลกุลของคอลลาเจนให้เล็กสุดๆเลยนะคะ เล็กมากๆ เหลือแค่ สองร้อย ดาตันก็คืออ่าเราทานเข้าไปเนี่ย กระเพาะเรายังไม่ทันได้ย่อยเลยนะคะ แต่มันไปที่ลำไส้เลย ลำไส้สามารถดูดซึมได้ทันทีนะคะ คือทานเข้าไปเนี่ย เราเป็นเทคโนโลยี fast absorption ด้วยนะคะ คือดูดซึมได้หมด ไม่ฉี่ทิ้ง คือถ้าคอลลาเจนชนิดอื่น ไตรเปปไทด์หรือเปปไทด์ธรรมดาเนี่ย พอดูดซึมได้ไม่หมด ก็จะเป็นภาระให้ตับให้ไตนะคะ เขาต้องขับออก เพราะว่ามันร่างกายเอาไปใช้ได้ไม่หมด แต่ไดเปปไทด์ของเราเนี่ย ร่างกายดูดซึมนำไปใช้ได้หมด คือไม่ทันได้เหลือไปที่ไต เหลือไปที่ตับเลยค่ะ ร่างกายเอาไปใช้ได้แล้ว ฉะนั้นคือคอลลาเจน pure ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีส่วนผสมของอย่างอื่นเลยนะคะ สกัดจากปลาสายพันธุ์ญี่ปุ่นและฝรั่งเศส ซึ่งเป็น ชนิดที่ดีที่สุดในขณะนี้เลยนะคะ ฉะนั้นแนะนำเลยค่ะ อาวียองซ์คอลลาเจนค่ะ